สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณตาคุณยายทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพวกเราครูกศนระยองค่ะ มาพบกับคุณตาคุณยายทุกท่านเพื่อมาร่วมทำกิจกรรมกันนะคะ เพื่อที่จะฝึกสมองกระตุ้นความจำค่ะ เพื่อไม่ให้เรา เข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมของเราสนุกสนานแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยการร้องเพลง เรามาลองทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เก่งมากเลยค่ะ แต่ว่าอยากจะให้เสียงดังกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวพวกเราหยุดร้องแล้ว ให้คุณตาคุณยายเป็นคนร้องนะคะ เดี๋ยวนับให้นะคะ หนึ่ง สอง สาม
กรรไกรไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
โอเคค่ะ ทีนี้มีเพลงแล้วก็ต้องมีท่า ใช่แล้วค่ะ ลองดูท่าจากคุณครูคนสวย ครูหนึ่งนะคะ แล้วก็ครูกิฟต์นะคะ เดี๋ยวเราดูท่ากันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร ง่ายไหมคะ อ่ะต่อไปค่ะ เราจะให้ทุกๆท่านได้มาลองใช้กิจกรรมเพื่อเพิ่มความจำกระตุ้นสมองกันบ้างนะคะ กิจกรรมที่เรากำลังจะเริ่มต้นมีชื่อกิจกรรมว่า เชฟไหนช่องไหนนะคะ เชฟไหนช่องไหน เดี๋ยววันนี้เรามีอุปกรณ์ด้วย เดี๋ยวครูหนึ่งจะแจกอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ชุดแรกค่ะ จะมีจะมีการ์ดนะคะ เป็นรูปร่างต่างๆอยู่ในถุงนี้นะคะ มีให้ใช่เป็นสติกเกอร์ค่ะ มีให้ทุกๆท่าน ท่านละหนึ่งซองค่ะ อ่าคุณครูคนสวยของเราจะเดินไปแจกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณตา ให้คุณตาเลือกนะคะสิบใบ เลือกตามใจชอบเลย เดี๋ยวเอาไปวางไว้หน้าคุณตานะคะ เชิญเลือกเลยค่ะสิบใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตา นี่คือที่คุณตาเลือกนะคะ เก็บไว้ใกล้ตัวเลยนะคะ
โอเคค่ะ ทุกท่านได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูในถุงนะคะจะมีสติกเกอร์อันเล็กๆอยู่นะคะ สติกเกอร์เนี่ยถูกต้องค่ะใช่อย่างนั้นเลย สติกเกอร์ที่อยู่ในถุงนะคะ มีหลากหลายสีสันมากเลย แล้วก็มีหลายรูปมากเลยค่ะ รบกวนทุกๆท่านค่ะ ลองแยกประเภทของสติกเกอร์ในถุงดูสิคะว่ามันมีรูปอะไรบ้างสีที่เหมือนกันก็เอาไว้ด้วยกัน สีที่ต่างกันก็แยกกลุ่มออกนะคะ โอเคค่ะ คุณตาคะ ตอนนี้คุณตาเลือกมาหนึ่งชุดแล้วนะคะ ต่อไปคุณตาฟังครูนะคะ ว่าครูจะให้ติดสติกเกอร์เนี่ยสีอะไรรูปไหนลงช่องที่เท่าไหร่นะคะ ค่อยๆฟังนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านช้าๆค่ะ มีเสื้อสามตัว สีน้ำเงิน สีชมพู และสีฟ้า สีน้ำเงินอยู่ในช่องที่หนึ่ง
สีน้ำเงิน
สีชมพู อยู่ในช่องที่สี่
สีชมพู
สีฟ้าอยู่ในช่องที่ห้าค่ะ
สีฟ้า
อยู่ในช่องที่ห้าค่ะ โอเค ถูกต้องค่ะ สีน้ำเงินอยู่ในช่องที่หนึ่ง สีชมพูอยู่ในช่องที่สี่ สีฟ้าอยู่ในช่องที่ห้า เก่งมากเลยค่ะ
คุณตาคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งตารางกันนะคะ ตาราง E นะคะ ระฆังสีชมพู นะคะสีชมพู
สีชมพู
แถวแรกช่องที่สาม ต่อไปนะคะ หัวใจสีฟ้า แถวที่สอง ช่องที่หนึ่ง ทันไหมคะ ทัน นะคะ ต่อไปนะคะ แอปเปิลสีดำ
แอปเปิ้ลสีดำ
แถวที่สาม
แถวที่สาม
ช่องที่สอง
ช่องที่สอง
ต่อไปนะคะ ก้อนเมฆสีดำ
ก้อนเมฆก้อนเมฆ
ก้อนเมฆสีดำ
ก้อนเมฆอันนี้หรือเปล่าเนาะ
แถวที่สี่
แถวที่สี่
ช่องที่สาม
ช่องที่สาม
เป็นไงคะ ได้ครบทุกช่องไหมคะ
ครบครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ก็จบแล้วนะคะกับกิจกรรมเชฟไหนช่องไหนนะคะ อย่างนี้คุณครูก็อยากจะรู้นะคะว่าทำกิจกรรมไปแล้วอ่าคุณตาคุณยายมีความเห็นยังไงแล้วก็รู้สึกไงบ้างนะคะ ที่ทำกิจกรรมนี้ เดี๋ยวยังไงจะขอสอบถามความคิดเห็นหน่อยนะคะ คนแรกเลยค่ะคุณตาคะเป็นยังไงบ้างคะทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับตานะครับ ตาก็ตื่นเต้นดีสนุกดีครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะพอได้มาฝึกกิจกรรมก็มันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เรากลับมาเรียนรู้หรือฝึกสมองกันอีกรอบหนึ่งบางทีตาก็ยังแยกไม่ออกอันไหนคือสีเขียวสีฟ้าครับแล้วก็ก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับก็อยากจะเข้าร่วมบ่อยๆครับ
แล้วทำได้ไหมคะวันนี้
ทำทำได้ครับก็มีอาจารย์คอยช่วยอยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณตาวันหน้ามาใหม่ไหมคะ
ครับผมมาครับผม
เอาละค่ะทุกทุกท่านคะสำหรับกิจกรรมเชฟไหนช่องไหนนะคะที่ทุกทุกท่านคุณตาคุณยายได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ใช้สำหรับการฝึกความตั้งใจนะคะฝึกการฟังนะคะว่าเอ่อเราจะต้องฟังอย่างตั้งใจเราจะได้มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็เป็นการช่วยนะคะให้ไม่เกิดโรคสมองเสื่อมด้วยนะคะเพราะว่าเราได้ฝึกใช้สมองอยู่ตลอดเวลานะคะ